สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 27 มีนาคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับวันพุธนะครับวันนี้นะ สีเขียวสีเขียวฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดส่งสติ๊กเกอร์มาให้อาจารย์ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะส่งกลับทุกคนทุกคนเลยมันจะได้เชื่อมต่อกันนะครับมันจะได้หากันง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็เป็นอันว่าเริ่มเดินดีตามปกติแล้วนะหุ้นนิเคอินะเริ่มเดินดีมาแล้วก็โอเคอยู่ประมาณนี้เพียงแต่ว่าเราจับให้ถูกก็แล้วกันนะครับจับให้ มันพอสมควรหน่อยก็คือ2 3 4 5 ชุดอะไรเงี้ย6 ชุดอะไรเงี้ย10 ชุดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับอย่าเอาชุดเดียวตัวเดียวนะครับหรือไม่งั้นก็รูดเลยรูดนะครับสะดวกปลอดภัยดีนะครับประมาณนี้นะครับ ตามที่เรามีนั่นแหละประมาณนี้ค่อยๆใจเย็นๆสะสมไปนะครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็มา ชมกันเลยนะครับว่าเช้านี้วันนี้ขี่เช้านี้จะออกเวลา 9:30 นนะครับ 9:30 นนะครับของทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นเดียวกันนะครับเด่นเช้านี้ 0123 นะครับขอเน้นที่ 012 นะส่วน 2 กับ 3 เป็นตัวรองนะครับถ้า 2 3 มาหรือทุกตัวมาก็จะมาคู่กับ 4 5 6 7 นะประมาณนี้นะครับเช่นเอา 1 ออกก่อนนะ1ก่อน4 1 1 4 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7 นะครับ0นะครับ 40 04 50 05 60 06 67 0 07 นะครับตามนี้นะครับถ้า2มาก็2 4 2 5 2 6 2 7 เหมือนกันนะครับส่วนชุดวิน 0 1 2 3 4 5 นะครับรองคือ 6 นะตามนี้เลยนะครับขอเน้นที่ 1 ก็แล้วกันนะครับเลขคี่นะครับมัน ชอบมาเลขคี่ก็เลยอาจารย์ก็เลยปักหลักแต่เลขคี่อย่างเดียวนะครับประมาณนี้มันไม่มาก็ช่างมันเพราะว่าเราตั้งใจจะเอามันแล้วประมาณนี้นะครับ เข้าบ้างผิดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้นะครับ เด่นนะครับเด่นที่ เดี๋ยวนะครับเอาใหม่ เด่นเน้นบนนะครับ0 1 2 3นะ ขอเลือก0 1 2แล้วกันนะครับ ขอฟันที่1นะขอฟันที่1นะครับแบบนี้ถ้า2มาก็ตัวรองนะครับตามนี้นะครับ อันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะครับ ชุดสายรูดสายวิ่งคราวนี้ขอเน้นที่1นะครับรอง0นะ0 1รอง0นะครับ ประมาณนี้1รอง0นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนทางนี้คือสายเจาะนะครับเจาะไม่ค่อยแม่นนะไว้ก่อนนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะใครจับคู่แม่นก็จับไปนะครับตามนี้นะครับ รูดวิ่งดีกว่าปลอดภัยดีนะครับครับตามนี้เลยหุ้นนิเคอิเช้านะครับ ออกเวลา 9:30 นะครับ 9:30 นะ 9:30 ครับตามนี้เลยครับเรียบร้อยแล้วจบจัดไปนะครับจดไปนะครับ ดูไม่ทันก็เอามือแตะวิดีโอให้มันหยุดก่อนแล้วก็จดเอาใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็ถ่ายแก๊กเดียวเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงเฮงเฮงนะครับเช้านี้นะเฮงเฮงเฮง ได้เท่าไหร่ก็ดีหมดนั่นแหละขอให้ประเดิมดีๆนะครับสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเรานะครับตลอดทั้งวันนะครับโชคดีครับ